เออ เสี่ยบอมทำอะไรเนี่ยฝุ่นตลบเลย ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ โอ้ยฝุ่นตลบเลยถังขยะนะครับพวกเศษแก้ว เศษกระเบื้องนะครับ พวกขยะที่เผานะครับ วันนี้พิกัดบ้านตะตึงทงไหนะครับ รถป๊ายันนี่เสียไปสองวันนะครับ เป็นสายไดชาร์จ ไดสตาร์ทมัน เสื่อมสภาพนะครับ ว่าจะหาสาเหตุเจอโทษแต่ใดนั่นแหละ ไปทำมาลองเปลี่ยนสายดูเออ ชาร์จเบาะชึ่งเลยทีนี้ นั่นสายมันก็มีเสื่อมสภาพเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่น วิจัยไปวิจัยมาเนี่ย เข้าตากรรมการเลย <laughs> โอ้ ถ้ารู้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันไม่นานถึงสองวันนะครับ ชาร์จก็ทำมาแล้วได้สตาร์ทก็ทำแล้วเอ๊ะเป็นเพราะอะไร ครับผม โอ้ยฝุ่นตลบเลย ไปทำมาเอ๊ะไอตัวนี้นี่เอง สายช่วยสตาร์ทมัน เสื่อมนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ขุดหลุมรั้วนะครับ ประมาณ ร้อยหลุมนะครับ หลุมรั้วก็ประมาณสองปีสามปีก็เสร็จแล้ว ขับโดยเสี่ยบอม เมื่อวานก็ไป ซ่อมงานเพิ่มงานให้ อยู่ อำเภอเมืองจันทร์นะครับ ศรีสะเกษนะครับ ไป กับรถของ เอ็น พี เครื่องช่างนะครับขนไป ไปใส่ท่อนะครับ เออ เลยเหลือเนี่ย เล่นทุบอย่างนั้นน่ะ เออ ตัดนะครับ มีงานมีการอะไรนะครับติดต่อป๊ายันได้นะครับ ทางช่อง Facebook และทางช่อง YouTube นะครับ เอานะครับ อ่าเสี่ยบอม วันนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับ เราบูงานมา เกือบเดือนนะครับ ไม่ค่อยได้หยุดนะครับ งานเนี่ย รถป๊ายันนี่สองคัน ยังไม่เสร็จเลยรถพี่ชายอีกคันหนึ่งก็ กำลัง นี่อยู่นะครับ กำลังเซ็ตระบบอยู่ สร้างบุ้งกีใหม่ แล้วก็ เหลืออาร์มนะครับเราต้องเปลี่ยนอาร์มใหม่ หรือว่าเราต้องใช้งาน เราจะคีบแต่ต้นไม้ก็ไม่ได้นะครับต้องหางานด้วย เพื่อได้ค่าน้ำมัน ซื้อ น้ำมันมาใส่ไว้คีบไม้ต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ